วันนี้ครับางานเป็นยังไงบ้างครับก <c oughs> ็สนุกมา,มากๆครับแล้วง,งานยิ่งใหญ่มา,มากๆเลยวันนี้เก <c oughs> ินกว่าไหมเรามาร่วมงานเปิดโซนใหม่ที่พารากอนนะครับก็ที่สยามพารากอนสุทายก็เป็นโชว์โซนลับโซนนะครับเข้า <c oughs> ไปดูแล้วมันแบบว่าอลังก,การแค่ไหนกรับว้าว <c oughs> <c oughs> โอ้โนี่เลยครั <c oughs> บเมื่อกี้เขาเพิ่งมามาบอกกับผมเองบอกว่าห,หูใหญ่โตอูอ่าสุดสุดยอดครับ แต่เมื่อเงินในบัญชีนี่คือสันแล้วโอ้สันเลยครับวันไหวทันทีเขาก็ซีบอกว่าเดี๋ยวมีส่นลดให้ด้วยนะเอ้าผมก็วันไหวทันทีเลยจริงๆเราสองคนเป็นสายช็อปมากแค่ไหนก็ถ้าชิ้นใหญ่ๆก็หนักๆก็มีบ้างครับก็ให้รางวัลชีวิตบ้างเป็นหนี้บ้างเราจะได้มีแรงทำงานเปรางวัลนบ่อยไหมครับนะครับ ก็บ่อยครับผมเมื่อวานก็ออนไลน์ก็20่สิบกว่าชิ้นไม่รู้ซื้ออะไรตั้งไหนแล้วงมาชิ้นพบ่อยทุกวันเลยใช่ครับแต่ชิ้นเล็กๆก็บ่อยอยู่แต่ถ้าชิ้นชิ้นใหญ่ๆก็ก็ทีเนกก็ทีทีอยู่ดีอ๋อทีอยู่ดีครับผมชิ้นกลาชิ้นเล็กชใหญ่ก็คือเยอะทีใช่ครับแต่ว่าชิ้นใหญ่อาจจะแบบครึ่งปีชิ้นหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่แต่ไม่ได้บ่อยมากใช่บุกใช่ไหมก็เหมือนฟอสเลยชิ้นใหญ่ๆก็นานทีครับแต่ว่าก็เป็นโอกาสพิเศษแบบ เกิดตัวเองปีใหม่หรืออะไรเงี้ยครับใช่ชิ้นเล็กก็เรื่อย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 เร่อยทั้งากทั้งปากใส่ลักชูรี่อ่าครับผมยังไงก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาสโซนใหม่ที่สยามพารากอนนะครับที่รับรองครับก็มีหลากหลายแบรนด์มากครับก็อะไรที่คุณตามหานะครับมาตามหาที่นี่ได้รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับผมมากระช้อปิ้งกันเยอะนะครับแท็กแท็กแล้วก็อ๋อ วันเดียฟอสไดร์บีใช่ไหมครับฟอสมันเองมั้ยใช่นี่นั่งคุยกับฟอสเหมือนกันมันต้อตกใจมากเลยว่าเฮ้ยม,มันปีหนึ่งแล้วหรอแบบไวมากทุกอย่างผ่านไปไวมากก็อยากขอบคุณครับขอบคุณแฟนทุกคนครับที่ยังคอยนึกถึงพวกเรานะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็กลับไปติดตามย้อนหลังดูได้นะครับผมกับฟอสไดร์บีนะครับขอบคุณมากนะครับถ้าพูดถึงเรื่องนี้ความทรงจำของเราคืออะไรโอ้อหความทรงจำหรอจริงๆ มันมีเรื่องราวดีๆเยอะครับใช่เราใช้เวลาถ่ายกันนานล้วก็แบบว่าเราอยู่กับตรงนั้นประมาณเกือบครึ่งปีได้ครับตั้งแต่เทเลอร์ตัวแรกเนาะใช่จนซีรีส์จบอะไรเงี้ยเราก็ผ่านหลายๆอย่างมาด้วยกันก็มีความสุขครน,นึกถึงก็มีความสุขกอดจากผมก็หลากหลายครับก็ได้เล่นบท สนุกแล้วก็คิดถึงกับการมาเชสเสมอเพราะว่ามันก็เป็นบทที่ทําให้เนี่ยเราแบบเอเอมีที่เป็นที่รู้จกกักม,ก,มกมากขึ้นแล้วก็เออมีคนรักมากมายมากขึ้นเยอะแยะมากมายก็คิดถึงเสมอครับก็ยังนึกถึงบางวันยังนึกถึงเออก็อยากกลับไปเล่นมันกันอีกเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าสามารถได้มีโอกาสอะไรเงี้ยแบบแบบแค่แบบอาจจะเป็นแบบขำ บาทีอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยไม่ถึงไม่ถึงเขาที่อยากจะคอนติเนียลต่อจากครั้งที่แล้วที่มีคอนติเนียแล้วอยากคอนติเนียอีกเป็นคอนติเนียคอนติเนียคอนติเนียลต้องไปบอกพี่นิวแล้วล่ะเพื่อที่มันมีความรสกับเช้ามาแล้ววันนี้ครับมันยังมีติดความเป็นบอสกับเชนในตันเปิดเอาจริงผมว่าถ้าถ้าติดไหมผมว่ามันมันสลัดออกไปหมดแล้วครับเพราะว่าหลังจากนั้นเราก็ไปเล่นโอลิฟยเอนียอะไรที่เราเคยทำมันก็มันก็ผ่านไปแล้วเนี่ยครัใช่พยายาม ไม่ได้พยายามครับคือมันพอบทใหม่มันมาเราก็ต้องแบบเล่นบทใหม่ให้มันฆ่าบทเก่าไห้ได้คือเจ้าป็นความใช่ใช่ใช่ด้วยตัวบทด้วยเนื้อเรื่องด้วยมันทำให้เราแบบพัฒนาขึ้นขอบคุณครับขอบคุณครับส่งเชกับดาวนี่พีย้ายไปแล้วครับใช่ก็ก็จริงๆถามว่ายังติดเชอยู่ไหมก็ยังมีอยู่บ้างครับด้วยด้วยความแบบเรารู้สึกว่าตอนที่เราเป็นเช่เรามีความสุขเลยเราก็ดึงเชมาใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยทั้ความคิดนู่นนี่นั่น เออแต่ว่าคาแรคเตอร์ตัวละครก็คงส่งเชคเขากับโลกนิยายไปแล้วละครับแต่ความเป็นบอสของเชคทำให้เราเดินสายมาอบความสุขเกือเอเชียเกือบหตรงนั้นเราเข้าไปเลยไุโรปใช่ไหมเป็ย<ช>ังไงบ,บ้างกับประสบการณ์ที่มันผ่านมาโอ้โหจริงก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ถือว่ามีความสุขมากมากครับเพราะว่าพอเวลาเราได้ไปเจอแฟนคลับแต่ละที่เราก็ได้เอ็กซ์เพียนมากมายครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็จะได้ไปที่ยุโรปด้วยกันครั้งแรกก็ไปอิตาลีด้วยกันครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากมาครับตอนนี้ก็ พวกเราก็เออคุยกันว่าเออเราจะไปนู่นเราจะเป็นยังไงบ้างวะเขาจะแตกต่างกับเียังไงบ้างเออใช่ครับเพราะเอาจริงแล้วตอนนี้ก็ตอบไม่ได้เลยเพราะว่าเราก็ไม่รู้่เราไม่เคยไปที่นั่นเราก็ไม่รู้ว่าเออแฟนๆจะแบบให้การต้อนรับยังไงบ้างคือเราก็แบบเราก็ไม่คิดว่าวันไหนเราจะได้ไปไกลขนาดนั้นเป็นการมีถานในแฟนตาลเช็คยังไงบ้างว่าที่เขาชื่นชอบที่รู้จักเขาเคซี่เรายังไงคือสําหรับผมก็คือผมก็เห็นนะครับว่าเออตอนที่ซีรีส์โอลิฟเฟอน่ะออนแอร์อยู่เใอโอลิฟเฟอร์ เราเนี่ยไปขึ้นแฮชแท็กอันดับ2ของที่นู่นเลยเราก็แบบตกใจกันมากคือจริงมันไม่ใช่แค่อิตาลีครับแต่ว่ามันก็มีหลากหลายประเทศใน,นโซนแบบอเมริกาใต้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ครับก็งงเหมือนกันเออใชเป็นเวลทัวร์อเลยเงยี้ยอ๋อใช่ใช่ถ้าพวกเราก็แบบดีใจมากก็เจอความคาดหมายเยอะมากๆ,ๆใช่เอาจริงแค่แบบขึ้นเทนที่ไทยแบบอันดับหนึ่งบ่อยๆอ่ะจริงเราก็เกินผ่านเกินผ่านแล้วจริงใช่ให้ภาพของโชว์มันต้องเตรียมอะไรที่แตกต่างทีเชียื่อมันว่า ก็พ่าว่าคุยกันเอาจริงผมว่ามันเราก็มีคุยกันบ้างครับว่าเออเราจะแบบว่าเราจะเออโชว์อะไรดีแต่ว่าแต่ละที่เนี่ยเวลาที่เราไปแบบแฟนมิเนี่ยเราก็จะมีที่ทุกรอบเราก็เต็มที่แล้วก็เราจะมีความสเปเชียลของแต่ละที่ต่างๆต่างๆกันไปตามเคาน์เตอร์ของเขาใช่ใช่ใช่แล้วมันยิ่งใหญ่ไม่จบเพียงมันเพราะว่าเกินฝันหรือว่ามันมากกว่าฝันโอ้ยจริง แค่แบบเอาจุดเริ่มต้นเลยว่าจริงมันเกินฝันไปไกลมากครับาจริงตอนนี้มันก็เป็นเหมือนแบบเป็นสิ่งที่เราต้องพงมาตรฐานแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นแค่นั้นเองใช่แต่คือจริงมันผ่านจุดที่แบบผมเคยคิดไว้ไปไกลมากแล้วคอาจริงก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งจะได้มางานมางานอย่างเงี้ยครับงานรักชลี่หรืออะไรก็ไม่เคยคิดเหมือนกันครับแค่ว่าท่านี้ไม่เคยมีไม่เคยครับคอาจริงตอนเด็กแค่แบบเออได้เล่นเป็นตัวประกอบหรือว่าแบบได้เป็นพระเอกโฆษณาแบบบ่อยๆก็ก็ก็คิดก็คิดแค่นั้นจริงๆครับตอนเด็กๆอะไรก็ไม่ได้คิดเเเยยว่่าาาาออรจะมถึึงงแบบนนี้หกัซ ไปต่อครับอยากพัฒนาเพลงต่อไปเรื่อยๆผมรู้สึกดีมากก็อย่างที่ฟอสบอกเหมือนกันนะครับก็เกินฝันจริงๆครับเกินฝันกว่าที่เราเคยคุยกันไว้ครับก็ผมจริงๆก็เป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่งครับไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบบเออได้ไปอยู่ในจุดที่แบบเออแฟนคลับเยอะแบบว่ามีคนคอยรักเรามีคนคอยซัพพอร์ตเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ไปเวิร์ดทัวร์ด้วยเรียกว่าผมไม่ใช่เวิร์ดทัวร์เรียกว่าแฟนมีที่พอเออแฟนมีทแฟนมีใช่ก็เออใช่แล้วต้อง ออตอนไปต่างประเทศครั้งแรกครับแฟนมีที่ต่างประเทศครั้งแรกแบบตกใจมากแบบอุ้ยเรามีแฟนขับที่ต่างประเทศด้วยนะจริงๆมันเกินฝันจริงๆแหละครับใช่ก็ขอบคุณแฟนๆครับที่ให้การตอบรับพวกเรานะครับทุกซีรีส์ทุกเรื่องแล้วก็ขอบคุณที่แบบยังคอยอยู่กับพวกเราเสมอมาอีกที่ต้องไปแก้บนไหมเรารชอบอเอาแก้ไปเรียบร้อยหมดแล้วตอนมีอะไรบ้างที่เราไปไปคืนเขาบ้างเออที่ขอเขามา อะไรนะฮะเราไปเราไปแก้ยังไงบ้างที่เราไปขอกบอ๋อบนไข่ไหมฮะคุณพรสุทรอ่ะเบอกไม่ได้ว่าบนอะไรเพูดไปล้วอ๋อไม่ได้บอกว่าขออะไรไปเออบอกบอกไม่ได้ว่าเออใช่เดี๋ยวเราบนไข่แต่ได้ครบแล้วอ่ะก็ยังมีอยู่บ้างครับยังมีอยู่บ้างครับใช่เราเป็นสายมูเราบนให้สบายใจเฉยๆีไปต่อเนื่องมั้งบนทุกที่เลยฮะแล้วจำได้ไหมจดไปไหมจำจำจำต้องจดนะอันนี้ ซีเรียสต้องจบจริงๆช่วามที่เราเป็นคู่กันเราได้เชิญชวนเพื่อนเราไปช่วยกันไหมเชิญเชิญไปไหมไปไหมชวนเคยชวนฟอร์ซไปเคยชวนฟอร์ซไปหลวงพ่อสุธอนกันเราฟอร์ซแต่ไม่อยากไปเพราบอกว่ามันไกลนี่เข่แบบนิ่มอ่ะเออแต่น่าแล้วชวนไปน่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวชวนใหม่แต่ว่าด้วยด้วยตารางงานด้วยครับใช่ช่วงนี้มันไม่มีแบบเออหยุด2วันหรือแบบเออได้ไปแล้วก็มาพักวันนึงอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ได้ชวนมานก็ไปของเขาอะไรผมเห็นอยู่แต่ผมก็ไม่ได้ไปมาสักที นแชรคที่ีเรามีแยูนอนเหรอเห็นอยู่เดิมแตทันหน้าอแขงอกมเาเียนมุมหน้ามาั้มามคนคือตอนนั้นเราก็แบบคือจริงนั้นเมื่อวานนักกทานหันกันมากอยู่ดีแบบทุกคนก็เฮ้กินข้าวมัยก nice. ินข้าว้รไปกินอกินโอมากเัอะไรอยางเงยใช่ก็หมืนกันได้ยูนียนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปดูรูปตอนนั้นคือจริงตอนที่เราไปกินกันก็คือแบบตอนนั้นเป็นคาเรนแอคติ้งซึ่งแบบเข้ามาแกมีกันใหม่ๆ ก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันผมผมก็ดูมาไกลอยู่แล้วสปีแล้วตอนนั้นยังดูตอนนั้นยังดูเหมือนลุงลุงอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วคือจรงผมฟิลเตอร์มันทำให้คนกลายเป็นคนได้มากขึ้นจริงๆริงหมายคุณหล่อขึ้นเออใช่หล่อชิจาหรือว่าชิยาครับชิยาครับผมชมครับเขาหล่อขึ้นจริงๆฮะอีกนิดนึงก็คือรอยแบบติดเพดานถ้าถามเรื่องเมื่อวานสองฟการสองฟ้าการผมใช่ไฮะยัยบานคเกินคาดครับ เสมอจริงๆอ่ะทีมสีดำอ่ะมันต้องชนะครับคาดไว้ว่าชนะแน่นอนครับชนะแน่นอนใช่แต่เกินคาดเสมอเฉยเลยสปอยกิงกับทั้ง G ีมเอ็มทีวีลืมกขิงได้ปหขิงขิงได้ขิงหน่ผมไม่ใช่สายขิงผมสายเรียบร้อยแต่เกินคาดนะแต่เกินคาดนะแต่เกินคาดนิดนึงคิดว่าชนะขาร้อยใช่แต่ไม่ใช่สายขิงไม่สายใครขิงเราเราไม่ขิงเขาอ๋อแต่เราแต่แค่แต่แค่เกินคาดเฉยๆว่าเสมอได้ไงเราต้องชนะสิไม่ขิงนะแต่คิดว่าแบบชนะแบบเกินคาดไม่แต่ว่าจริงๆแล้วที่เสมอเนี่ย ไม่ได้ขิงนะครับจริงจริงนะจริงจริงที่จริงที่เสมอเนี่ยไม่ใช่อะไรพวกผมยังไม่ได้แบบโชว์สกิลกันแบบจริงจังนะเดี๋ยวไปเจอกันวันที่ยี่สามทันวานี้อีกทีนะทีมนั้นเขาจริงไหมฮะทีมนั้นเขาจริงไหมทีมันเขาจริงเลยพอเราเราเล่นแบบสิบเปอร์เซ็นต์เขาเล่นจริงจังเลยทีมเรายังสิบเปอร์เซ็นต์ออมแรงไว้อยู่แล้วตอนนี้ปอยนี่คือเดี๋ยวผมจะเป็นสายเทพครับจะเป็นสายเทพแล้วค่ะอยากเป็นเหมือนกันฮะ ถ้าได้เป็นก็ดีเหมือนกันครับเออแตมสบายเรื่งงาาองผักผับหมายถึงว่าเขาบอกว่าแฟนๆว่าเอาซีรี์พู่เราอ่ะจะเราช่วยบอกให้สบายใจ<อ>ว่าปีหน,าน้าเราจะมีไมหลักงนนีีนาก็าอ,อยากให้รอติดตามละกันอะไรเงีง้ยใช่ผมอาจจะพูดอะไรมากไม่ได้แต่ว่ารับรองว่ามีสปายทุกคนแน่นอนเปิดไปแบบว้าวถ้าพอพูดไม่ได้ที่เรากมันใจต้องติดได้ บุกโยนลูกซิปไปแล้วฮะใช่ครับก็มียางว่าพาร์ทคูต้องมีคู่เรามีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์แต่ว่าตอนนี้ที่ออฟฟิเชียลไปแล้วก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นออลิฟเอนทัวนะครับก็จะเป็นแฟนมีสัลลี่แล้วก็แล้วแล้วก็ s c h ล o วแล้วแลรวแล้วแ็้ว้เป็นวิล้วแล้วแา้วแ้วแล้วแล้วรล้วแลบวแา้วแล้วแล้วแลล้วแล้แลว้ บอ <rium> <Dante> มากพอโอเลสเตยังไงดีครับเนี่ยคิดไม่ออกนะเงี้ยครับใช่แต่ว่าจริงเราเราเล่นอะไรก็ได้แหละที่แบบใจเราอยากเล่นแค่นี้แต่ก็ขอให้แบบคือแต่คือทุกงานที่ออกไปเราตั้งใจอยู่แล้วนะแต่ว่าบางทีถ้าสมนุาเล่นดังมากมากอย่างเงี้ยบางทีพอนแล้วเราเล่นเราก็ดังเหมือนกันนะเป็นนักแสดงเราก็แบบอยากเล่นอะไรอยากเป็นคอมเมดี้บ้างอยากเปคอมเมดี้บ้างก็ดีแต่ต้องฝากไว้แต่ให้ให้น้องฝากนิดหน่อยว่าบัตรยังพอมนีนะต้งแต่วนนี้อ่าได้ครับก็ โอเคงานสตแตนลิมปิกนะครับผมบัตรยังมีนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็เข้ามาจับจองกันได้นะครับผมงานที่อะไรยังไงบ้างนะครับพุ๊กครับผมงานก็วันที่23ธันวาคมนะครับผมสามารถไปซื้อบัตรท,ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์นะครับยังมีว่างอยู่นะครับผมก็เชิญชวนทุกคนครับเป็นการแข่งขันที่อาจจะ ไม่ถูกใจใครหลายๆคนเพราะว่าสีดำน่าจะชนะนะไม่ขี่อ๋อไม่ขี่ไม่ขี่อ๋อไม่ขี่เชิญชวนโอเคโอเคครับผมเชิญชวนทุกคนนะครับมาดูทีมสีขาวแพ้นะฮะแค่เชิญชวนโอเคเอาไว้เชิญชวนทุกคนนะครับมาดูสตาร์ลิมปิกนะครับสีดำน่าจะชนะแหะครับรู้ไหมครับไม่ได้ขี่เลยไม่มีขี่เลแค่นี้แค่นี้รู้ไหมทำไมสีดำชนะครับก็มีโค้ชที่แข็งแกร่งไม่จอดจอดจอดผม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 เป็นโค้ชทุกกีฬาใครแต่งตั้งให้คุณเป็นโค้ชผมแต่งตั้งตัวผมเองผม สักตินาัวเองเลยที่มานี้ไปบไม่ออกงานครับมาให้ขิงบ่อยๆผมสักตินาตัวเองเลยผมเล่นกีฬาไม่เป็นแต่ผมว่าผมฟิตกว่านักกีฬาวิ่งแข่งกับผมเปล่านักกีฬาอยู่สีอะไรอยู่สีอะไรสีดำครับอมก็ไม่รู้เราพี่ถามใจเราครัวใครเป็นสีขาวกลัวฟอสต์อ๋อสีขาวครัวใครตอนสีขาวใครดู พี่ลุกไหมพี่ลุกเป็นไงมัใครดูเลิกงมีใครรู้สึกว่ามันต้องชนะเรามาร์กไงมาร์กเล่นบาสเก่งนะเออกลัวใครดีนะบาสใช่ไหมครับกลัวพี่ลุกละกันตัวใหญ่แค่ตัวใหญ่อย่างเดียวแล้วเราคิดว่าเราสบายไหมชุดเราเราใส่ชุดเนี่ยใช่ใส่ชุดใช่ละสิบลุกไม่เข้าเลยมองไ่ก็จริงป่ะ เราขิงแทนเพื่อนก็เล่นที่กับสิบเอ็ดทองพลาั้นไม่เข้าคือไม่เห็นเลยเห็นตอนช่วงมันเสร์็จเราเห็นนี่เขาแบบฟิตมากนะแบบชูตเนี่ยปกติผมก็อกโอไม่เอาวันนี้เล่นฟินเนตไม่ไปออพอเล่นบาสซ้อมเสร็จเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูทำงานเสร็จเดี๋ยวกูไปซ้อมบาสต่อเออเอานะเอาเอา,เอาวันนี้นผมก็ไปเล่นต่อวที่ด<อ>าึ้นมาทันทีป่ะมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับเราเล่นกันเพื่อมิตรภาพนะครับแต่ชัยชนะมันก็เป็นของฉันนะฮะแต่เมื่อกี้พูดมาไม่ได้ขิงในสามนาทีเนี่ยออ๋เยๆพูดตรงๆว่าผมเล่นกีฬาไม่เป็นแต่ สีดำชนะแน่นอนเขามีโค้ชเป็นผมนะถ้าบอลบอลมี11คนใช่ไหมกองหน้าผม10คนอ่ะพูดเลยจริงกองหลังไม่ต้องนะเออบุกอย่างเดีบลดูหน้าตา,าทาีด้วยนาที่บอกว่าเอาไปเอาไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่า